JK โนสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะบ้านราคาแบบสุดคุ้มนะคะ แปลงนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นบ้านพร้อมที่ดินที่ราคาคุ้มมากๆ เนื้อที่ขนาด 135 ตารางวา มีบ้านพัก 3 ห้องนอน 2 ห้องโถง 1 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัวค่ะ และ 2 ห้องน้ำนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนและอยู่อาศัย หรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้เหมือนกันค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ในชุมชน อยู่ใกล้โรงเรียน และอยู่ใกล้วัดด้วยค่ะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน ราคาแปลงนี้ค่ะ 750,000 บาทเท่านั้น สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรคุยโทรสอบถามติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้ JK โนนำเสนอแต่ไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ